นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ เจ็ดสิบสอง วิญญาณแห่งภูผาและคลื่น ผู้พลิกกลยุทธ์ทั้งปวงนี่คือสัจธรรมที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ เสียงของท่านเขาแกรนก้องกังวานท่ามกลางพายุฝน ไม่มีใครถามว่ากองทัพจักรวรรดิที่สวมเกราะเต็มยศ แบกสัมภาระมากมายจะไล่ตามชนพื้นเมืองที่คล่องแคล่วได้อย่างไร เพราะตรงหน้าพวกเขาผู้ยกระดับระดับสองกำลังแสดงให้พวกเขาเห็นถึงอิทธิพลอันทรงพลังในด้านยุทธวิธีและกลยุทธ์ นอกเหนือจากพลังของตัวเอง สีหน้าเคร่งขรึมท่านเขาแกรนยกสองมือขึ้นพร้อมกับเสียงหัวใจเต้นเร่งรีบ มีบางสิ่งแข็งกระด้างกำลังทะลุออกมาจากไหล่ ข้อศอกและหน้าผากของเขา นั่นคือผลึกที่เปล่งแสงสีน้ำเงินเข้ม รูปร่างและการกระจายตัวเหมือนผลึกธาตุที่กระจายอยู่ทั่วร่างของจิ้งจกวาฬดำดิ่ง มอบพลังควบคุมกระแสน้ำและไอน้ำให้แก่เขา อื้ออึง เสียงครางต่ำดังขึ้นราวกับเสียงร้องของวาฬ คลื่นโปร่งใสซ้อนทับกันแผ่ออกจากผลึกเหล่านี้ สนามพลังลิขิตเวทอันทรงพลังเริ่มแผ่ขยายในอากาศ ส่งผลต่อสายฝนและกระแสอากาศรอบข้าง นำเข้าสู่อาณาเขตที่ตนควบคุม รอบท่านเขา โดมน้ำ รูปครึ่งวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางหลายร้อยเมตรเริ่มก่อตัว มันห่อหุ้มหน่วยพิทักษ์และสัมภาระทั้งหมด ปกป้องไว้ในอาณาเขตของตน นี่คือพลังของการสืบทอดชั้นสูง แม้จะยังไม่ถึงระดับสามแต่ก็สามารถใช้วิธีต่างๆครอบครองพลังควบคุมสนามลิขิตเวทได้ชั่วคราว และผู้ยกระดับระดับสามทุกคนล้วนเป็นผู้ใช้ลิขิตเวทที่แข็งแกร่งจากการฝึกฝนภายหลัง นอกโดมน้ำลมฝนยังคงกระหน่ำรุนแรงเรียกได้ว่าบ้าคลั่งแต่ภายในโดมฝนกลับบางเบาลมก็อ่อนลงเหมือนฝนพรำที่ชาวเทือกเขาใต้คุ้นเคย พลังของจิ้งจกวาฬใต้ทะเลที่แค่หายใจก็สร้างหมอกหนาหรือพายุได้ ตอนนี้แสดงออกผ่านเจตจำนงของผู้ยกระดับต่อหน้าทุกคน ลมยังแรงเกินไปลดไม่ได้หมดสินะ ผลึกธาตุที่หน้าผากและแขนกำลังเปล่งแสง ท่านเขาแกรนประเมินการสูญเสียพลังในใจ แล้วพูดสั้นๆ บุกไล่ตามพวกมันฉีกพวกมันเป็นชิ้นๆทำลายพวกมันให้สิ้นซาก ท่ามกลางเสียงรับคำสั่งพร้อมกันอย่างมั่นใจ กองทัพกลับหลังหันเริ่มเคลื่อนพลอีกครั้ง แต่ต่างจากกองทัพที่เกือบจะโห่ร้อง เปี่ยมด้วยความมั่นใจในชัยชนะ เมื่อเห็นผู้นำของตนแสดงพลังยกระดับอันทรงพลังเช่นนี้ ตอนนี้ในใจของท่านเขาแกรนกลับแฝงความไม่สบายใจบางอย่าง พูดว่าเปลี่ยนเป้าหมายแต่จะง่ายขนาดนั้นจริงหรือ ถ้าหมอผีใหญ่ทำนายแม้แต่การเปลี่ยนเป้าหมายของเขาได้ละจะทำอย่างไร หากกองกำลังหลักที่เมืองแอนมอไม่ใช่กองกำลังหลักทั้งหมด กำลังชั้นยอดที่แท้จริงของชนพื้นเมืองทั้งหมดบุกเข้าเมืองพร้อมกัน การเปลี่ยนเป้าหมายครั้งนี้ก็จะขาดทุนย่อยยับ เว้นแต่หลังทำลายกองกำลังชนพื้นเมืองที่เมืองแอนมอแล้ว เขาจะกลับหลังหันอีกครั้งมุ่งหน้าสู่เขาเอเลเฟน โบนนั่นอาจจะเป็นทางเดียวที่รับประกันได้ว่าไม่ขาดทุน แม้จะรู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นการคาดเดาที่ไร้ความหมาย หาเรื่องกังวลใจเองแต่ท่านเขาแกรนกอดรู้สึกกังวลไม่ได้ แต่ความกังวลนี้ก็ไม่หนักหนา เพราะเขายังมีไพ่ตายที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ วิธีที่แม้แต่หมอผีใหญ่จะทำนายได้ทั้งหมดก็ห้ามไม่ได้ นั่นคือวัตถุศักดิ์สิทธิ์ประจำตระกูลที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษแค่กองทหารรักษาเมืองกับรามาต้านไว้ได้สักพักจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องต้านได้แค่ทนได้สักพักโดยไม่แพ้ข้าก็ไม่มีทางแพ้ สายหน้าเบาๆท่านเข้าถอนหายใจและทิ้งความคิดรกรุงรังคงไม่ยากนัก ขณะที่กองกำลังหลักของหน่วยพิทักษ์ท่าเรือมุ่งหน้าไปทางเหนือเตรียมแลกเปลี่ยนเป้าหมายกับชนพื้นเมือง ท่าแฮร์ริสันฝั่งตะวันตกท่าแฮร์ริสันมีทะเลอยู่ทางใต้มีประตูเมืองห้าแห่งในสามด้านที่เหลือคือตะวันออกตะวันตกและเหนือสองแห่งทางเหนือสองแห่งทางตะวันตกใช้ร่วมกันทั้งทหารและพลเรือนแต่ละแห่งมีกองกำลังประจำการไม่น้อย เตรียมรบชนพื้นเมืองแทรกซึมเข้าเมืองแล้วระวังถูกโจมตีทั้งหน้าหลัง ที่ประตูตะวันตกเฉียงเหนือหัวหน้าหน่วยจมูกแดงเคราดำตะโกนสุดเสียงสั่งทหารเตรียมพร้อม แม้ปกติเขาจะปกป้องพ่อค้าลักลอบค้าขายกับชนพื้นเมืองในจุดที่อนุญาตแต่พอเริ่มทำสงครามจริงๆเขาก็รีบทำลายจุดค้าขายเดิมสร้างป้อมปราการขึ้นใหม่ทันที พูดตามจริงเคราดำเกือบขวัญบินตอนเห็นควันดำพวยพุ่งขึ้นกลางเมืองแม้เขาจะไม่เคยอนุญาตให้ลักลอบขนยุทโธปกรณ์ใดๆคนที่อนุญาตจริงๆคือตัวท่านเขาเองแต่เมื่อชนพื้นเมืองใช้ดินระเบิดแร่เรืองแสงระเบิดคฤหาสน์ท่านเขาเขาต้องรับผิดแน่ตอนนี้ทางรอดเดียวคือรบอย่างกล้าหาญสร้างผลงานอย่างน้อยถึงจะถูกลงโทษถึงตายครอบครัวก็ยังได้เงินทดแทน หัวหน้าข้าศึกมาแล้วไม่ถึงสามสิบคนน่าจะเป็นการลองกำลัง ยามบนหอคอยรายงานสถานการณ์ข้าศึกคร่าวๆแล้วงุนงงแปลกพวกมันไม่ได้สวมเกราะใบไม้ไม่มีธนูแค่มีเครื่องรางที่เอวหัวหน้า พวกมันเริ่มเข้าใกล้แล้วอะไรนะตอนแรกเคราดำยังไม่ได้สนใจมากชนพื้นเมืองที่ไม่สวมเกราะไม่มีธนูนี่มิใช่มาตายเปล่าหรือ แต่พอได้ยินว่าพวกมันเริ่มเข้าใกล้หัวหน้าหน่วยผู้นี้ถึงเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เขารีบขึ้นกำแพงเมืองมองลงไปยังหน่วยเล็กของชนพื้นเมืองไม่ไกล จริงอย่างนั้นอีกฝ่ายมีแค่ไม่ถึงสามสิบคนกระจัดกระจายไม่เพียงไม่สวมเกราะแทบไม่ได้สวมอะไรเลยยืนตากพายุฝนดูเหมือนไก่ที่ถูกถอนขนจนเกลี้ยงน่าขันสิ้นดี แต่สิ่งแปลกประหลาดคือนักรบชนพื้นเมืองที่เกือบเปลือยเหล่านี้ร่างกายล้วนสูงใหญ่มากแม้แต่ในหมู่ชาวจักรวรรดิก็นับว่ากำยำสูงเกินหนึ่งเมตรเก้าและทั่วร่างสักลายสีดำกับทาสีประหลาดจนแทบกลบสีผิวเดิม ไม่น่าจะใช่หัวหน้าหน่วยเคราดำรู้สึกสงสัยชนพื้นเมืองที่กำยำขนาดนี้ควรมีแต่ในสายเลือดนักรบของหัวหน้าเผ่าเท่านั้นแม้ชนพื้นเมืองที่มีพรสวรรค์จะได้รับการดูแลจากหมอผีตั้งแต่เด็กใช้อาหารพิเศษบำรุงจนมีร่างกายแบบนี้ก็ตาม แต่พวกเขาล้วนเป็นนักรบที่พิทักษ์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่ออกจากเขาเอเลเฟนบนง่ายง่ายจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะมาบุกเมืองยอมสูญเสียภายใต้การยิงถี่ของธนู และอาวุธของพวกเขามีดสั้นกับตะขอพวกมันจะใช้ร่างกายบุกกำแพง เมื่อเข้าใกล้เคราดำถึงเห็นชัดว่าสิ่งในมือพวกนั้นคืออะไรนั่นคือตะขอปีนผาธรรมดาที่สุดใช้ของพันนี้โจมตีกำแพงสูงกว่าสิบเมตรของท่าแฮร์ริสันไม่เรียกว่าน่าขันแล้วแต่น่าสังเวชด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้ทำไมหัวใจเขาพลันบีบรัดความรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรงทำให้เขาสั่งทันทีขึงธนู ยิงพวกมันให้ทะลุ ฟื้อบอฟื้อบอฟื้อบอทหารรักษาเมืองที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วพากันขึงธนูยิงที เพราะลมฝนแรงเกินไปลูกธนูส่วนใหญ่พลาดเป้าแต่ลูกที่แม่นยำที่สุดก็ทะลุอกไหล่และต้นขาของนักรบชนพื้นเมืองแถวหน้าไปหลายคน พวกเขาควรจะตาย แต่เหตุการณ์น่าสะพรึงกลับเกิดขึ้น ชนพื้นเมืองที่ถูกยิงไม่ได้ช้าลงแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามพวกเขาเปล่งเสียงคำรามดังลั่นแล้วกลับเร่งความเร็วในการบุก ทั้งที่บาดเจ็บแต่กลับเร็วขึ้นอีก ชีวิตบรรพบุรุษไหลเวียนในเลือดของพวกเราการต่อสู้คือจุดหมายจุดหมายคือความตาย โครม สายฟ้าฟาดลงมาแสงที่สว่างวาบส่องให้เห็นใบหน้าของชนพื้นเมืองเหล่านี้ เคราดำเห็นว่าดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยเส้นเลือด ลูกตาหมุนผิดปกติสับสนร่างกายก็กล้ามเนื้อบิดเกร็งเส้นเลือดและเส้นเอ็นเต้นตุบอย่างรุนแรง นักรบชนพื้นเมืองเหล่านี้ทั้งร่างไม่เรียกว่าแข็งแรงแต่เหมือนมีปีศาจน่าสะพรึงกลัวบางอย่างกำลังจะทะลุออกมาจากร่าง พวกที่ถูกยิงนำหน้าถึงกับเริ่มร้องเพลง เสียงเพลงโบราณและดั้งเดิมแฝงความโศกเศร้าและองอาจประหลาด ความตายคือเลือดเลือดคือชีวิต เป็นเมล็ดซูโมพวกมันตายไปแล้ว สมองของเคราดำแอร์วบนึกถึงตำนานสยองขวัญที่แพร่สะพัดในหมู่ชาวจักรวรรดิแห่งเทือกเขาใต้ เหล่าสัตว์ป่าไร้ตัวตนที่ไม่กลัวความตาย ดาบหักก็ใช้หมัดมือขาดก็ใช้ฟันเขาอดสั่นสะท้านไม่ได้ร้องตะโกนด้วยความตกใจ พวกมันคือนักรบคลั่งของชนพื้นเมือง เขาครวญครางอย่างสิ้นหวัง พวกเราจบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดเมื่อชนพื้นเมืองส่งนักรบคลั่งที่ต้องตายเหล่านี้ออกโจมตี ผลลัพธ์สุดท้ายต้องเป็นการตายทั้งสองฝ่าย ชีวิตคือความโกรธความโกรธคือการต่อสู้ นักรบคลั่งที่กลืนเมล็ดต้นซูโมไปแล้ว ปล่อยให้สารกระตุ้นและพิษความเข้มข้นสูงหมุนเวียนไปทั่วร่าง สมองเกือบตายเพราะพิษเสียการทำงานของสมองเกือบทั้งหมด ด้วยการฝึกฝนตั้งแต่เด็กและอาหารพิเศษเพื่อปรับตัว ตอนนี้พอจะเหลือสติอยู่บ้าง สติในการต่อสู้ พวกเขาตะโกนบทเพลงรบตามสัญชาตญาณ แม้จะถูกยิงหลายลูกก็ราวกับไม่รู้สึก คนนำหน้าโยนตะขอออกไปพอตะขอเกี่ยวกำแพงก็ใช้พละกำลังอันบ้าคลั่งพุ่งตัวขึ้น กำมีดสั้นพุ่งเข้าหมู่ทหารรักษาเมือง นักรบคลั่งร่างกายสูงใหญ่อยู่แล้ว ตอนนี้เข้าสู่สภาวะมึนเมาจนตาย ร่างกายปลดปล่อยข้อจำกัดทั้งหมด ยิ่งบทขยี้ทหารรักษาเมืองเหล่านี้ พวกเขาแทบไม่ต้องใช้มีดในมือแค่เหวี่ยงหมัดพุ่งชนก็ทะลวงฉีกทหารจักรวรรดิจนแหลกลาน เพียงสองสามลมหายใจก็กวาดพื้นที่ปลอดภัยบนกำแพงเมือง ให้นักรบคลั่งตามหลังปีนขึ้นมาไม่ขาดสาย เผชิญหน้ากับปีศาจพวกนี้แม้แต่ทหารรักษาเมืองที่ถือโล่ประสานหอกแทงก็ไร้ความหมาย นักรบชนพื้นเมืองที่เข้าสู่ภาวะคลั่งสุดขีด แม้ร่างจะถูกหอกแทงทะลุก็ไม่กระทบการเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย พวกเขาถึงกับคำรามใช้กล้ามเนื้อหนีบหัวหอกที่แทงเข้าร่างให้แน่น แล้วพลิกมือคว้าด้ามหอกสะบัดทหารรักษาเมืองที่ไม่ทันตั้งตัวขึ้นมาตรงหน้า เหยียบหัวแหลก อาหัวหน้าหน่วยเคราดำในยามสิ้นหวัง ยกหอกยาวในมือจะแทงหัวนักรบคลั่งตรงหน้า นี่เป็นวิธีเดียวที่จะฆ่าพวกเขาได้ทันที แต่นักรบคลั่งเพียงหัวเราะบ้าคลั่ง แล้วกางแขนพุ่งเข้าใส่งับหัวหอกด้วยปาก แม้หอกยาวของเคราดำจะทะลุปากแทงทะลุหัวศัตรูท้ายทอยที่เปิดโหวดเลือดพุ่งกระฉูด แต่นักรบคลั่งที่สมองตายด้วยพิษแล้วร่างกายยังมีชีวิต เขากัดฟันลงแม้ฟันหน้าจะหลุดร่วงเกือบหมดก็ยังกัดด้ามหอกแตกอย่างโหดร้าย สุดท้ายยื่นมือใช้มือใหญ่ที่กล้ามเนื้อและเส้นเลือดปูดปนเป็นสีน้ำเงินเข้มคว้าคอเคราดำ กรอบ เสียงกระดูกถูกบดขยี้ดังขึ้นที่ประตูเมือง เพียงไม่ถึงสิบลมหายใจประตูตะวันตกเฉียงเหนือก็ถูกตี ทหารรักษาการตายยกกอง ส่วนที่ประตูตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งอยู่ตรงแม่น้ำอีโว และป่าเรดวูด เป็นจุดที่มีการป้องกันเข้มงวดที่สุดของท่าแฮร์ริสัน ข้าศึกโจมตี ทหารที่รักษาการที่นี่ได้ยินเสียงบทเพลงรบและเสียงร้องของผู้ใกล้ตายลอยมาตามลม แต่พวกเขาไม่มีกำลังจะแบ่งไปช่วยเพื่อนร่วมรบ ปืนใหญ่ล่ะ ยิงปืนพลังเวทเร็วเข้า หัวหน้าหน่วยตะโกนสั่งสุดเสียงแต่ทั้งหมดจอมาหายไปในความเงียบราวความตาย ได้ยินแต่เสียงฟันกระทบกันดังกึกๆเพราะความกลัวจนตัวสั่น เพราะปีศาจที่พวกเขาเผชิญหน้าอยู่ น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านักรบคลั่ง ตอนนี้มืดสนิทแล้วแม้แต่แสงอาทิตย์อัสดงเหนือเมฆฝนก็หายไปหมด พายุและสายฟ้าถักทอกันในความมืด ทำให้ฟ้าดินเต็มไปด้วยสายฝนอึกกระทึก แต่ในความมืดเช่นนี้กลับมีเงาดำลึกลับมหึมาค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าต่ำทุ้มดังขึ้นทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ตึง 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 ดวงตาสีเลือดหกดวงเปล่งประกายหน้าขนพองในราตรี พวกมันเคลื่อนผ่านอากาศทิ้งรอยแสงสีแดงฉานไว้เป็นทาง โครม สายฟ้าระเบิดฟ้าแลบสายหนึ่งฉีกผ่านท้องฟ้าส่องให้เห็นร่างที่แท้จริงของเงาดำ ช่างเป็นสัตว์ประหลาดที่สูงใหญ่และน่าสะพรึงกลัวเหลือเกิน หกตาหกขาเกล็ดคลุมร่างทั่วร่างครึ่งหนามหินแหลมคมแข็งแกร่ง หางยาวพัดแกว่งเมื่อแตะพื้นหินและดินรอบข้างก็สั่นสะเทือน และปากจระเข้ยาวยิ่งเผยความเป็นตัวตนที่แท้จริงของมัน เจ้าแห่งภูเขาวิญญาณแห่งภูผาและคลื่นที่ชนพื้นเมืองบูชามา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ฝันร้ายในใจชาวท่าแฮร์ริสันรุ่นแรก สัตว์ยักษ์ที่เล่าลือว่าห่างจากการเป็นสัตว์ประหลาดผู้มีชื่อเพียงก้าวเดียว เจ้าแห่งภูเขาจระเข้ยักษ์แห่งหนองน้ำจ้องมองประตูเมืองต่ำต้อยด้วยดวงตาสีเลือดไร้ความปราณี มันยืนประหง่านหน้าประตูเมืองสูงยิ่งกว่าประตูเมืองเสียอีก จากนั้นจระเข้ยักษ์อ้าปากเต็มไปด้วยเขี้ยว น้ำลายเหนียวข้นส่งกลิ่นเน่าเหม็นกัดกร่อนโชยมา ท่ามกลางเสียงร้องด้วยความหวาดกลัวของทหารรักษาประตูตะวันตกเฉียงใต้แห่งท่าแฮร์ริสัน ความสิ้นหวังแผ่กระจาย เพียงเพราะจระเข้ยักษ์อ้าปากแล้วค่อยๆงับลง กรอบ เสียงหินแตกละเอียดดังขึ้นตามด้วยเสียงกำแพงถล่มดังสนั่น กัดหอคอยประตูแตกละเอียดผลักให้พังสัตว์ยักษ์อันน่าเกรงขามเงยหน้า หกดวงตาจ้องมองเมืองเจริญรุ่งเรืองในสายฝน ราวกับมองเห็นป่าทึบเขียวขจีเมื่อร้อยปีก่อน อืม เปล่งเสียงครวญตามหลังผ่านไปหลายสิบปีวิญญาณแห่งภูผาและคลื่นที่ฟื้นคืนชีพ ในที่สุดก็กลับสู่บ้านที่จากมานาน เจ้าแห่งภูเขาและหนองน้ำก้าวเท้าลงบนผืนดินที่มันเคยปกครองมาร้อยปีอีกครั้ง จบบท หากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิด อ่านแปลกๆ สามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน